สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หมอพรทิพย์บอกแล้วผลตรวจเลือดจากสิ่งนี้ในคดีแตงโมเป็นเลือดของใครวันที่ 27 มิถุนายน 65 หมอพรทิพย์หรือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาได้โฟนอินให้สัมภาษณ์กับพิธีกรนักแสดงชื่อดังบุ๋มปนัดดาในรายการดราม่าวันนี้ตอบชัดถึงประเด็นที่มีคนส่งผ้าขาวจากต่างประเทศคล้ายกับของแตงโมกลับมาที่ประเทศไทยหลังหายไปจากวันเกิดเหตุเพื่อให้ทำการตรวจสอบพิสูจน์และใช้เป็นอีกหนึ่งหลักฐานในคดีแตงโมซึ่งบุ๋มปนัดดาก็ได้ถามว่าในส่วนของผ้าขาวค่ะคุณหมอคะอัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะว่าผ้าขาวนั้นของจริงหรือไม่ด้านหมอพรทิพย์ก็ตอบแบบชัดๆว่าออกมาแล้วค่ะของปลอมค่ะอย่างแรกเลยคือมันไม่มีรูมันไม่มีรูตามที่เราเห็นด้านหลังเวลาน้องแตงโมเขาผูกจะมีรูผ้านี้ไม่มีแต่ว่ามันมีเลือดมนุษย์จริงๆแล้วก็พอตรวจ DNA มันเป็นเลือดผู้ชายค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรต่อเพราะว่าอยู่ๆมันมีเลือดมหาศาลมาได้อย่างไรและใครเป็นคนที่ส่งเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่แล้วค่ะไม่ใช่เรื่องของหมอแล้วค่ะหลังจากนั้นบุ๋มปนัดดาถามย้ำอีกครั้งว่าแต่สรุปก็คือไม่ใช่ผ้าของแตงโมแน่นอนซึ่งหมอพรทิพย์ก็ตอบย้ำชัดอีกครั้งว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะก่อนที่หมอพรทิพย์จะพูดถึงคดีแตงโมปิดท้ายว่าสุดท้ายอยากจะบอกว่าอย่างที่เคยบอกว่าอย่าดูคดีแตงโมแบบละครเบื่อไม่อยากตามอยากให้มองว่าจะเป็นคดีที่เปลี่ยนแปลงระบบเพื่อให้สังคมหรือกระบวนการยุติธรรมดีขึ้นค่ะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ